ครับผมแล้วก็เจอกับฮิปเตอร์คนเดิมอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ไปตุนเสบียงมา อยากไปเซิร์ฟตะกี้มาก แต่แม่งแหลกเกิน บุกก็บุกครับ แบบว่า ตัวแตก
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
พัดเซิร์ฟตะเกียเซิร์ฟที่เราสร้างกันอันแรกเลยยังอยู่
จังอะ
เซิร์ฟที่เราสร้างอันแรกเลยนะเนี่ย
โอ้ สภาพไม่ได้
<laughs>
ดูของดีกว่าดูของดีกว่าของอะไรบ้าง
โอเคครับ นี้
ไม่ ยาเต็มเลย
อยู่
ยาเต็มเลย
เก็บเล่นหนึ่งแม่งโอ้โห เซิร์ฟมีอยู่8คนมั้งตอนเข้ามา
โอ้ข้างนี้เลยเก็บไปทิ้ง
ตึก2ชั้นตึก2ชั้นข้างบน
ปืนเต็มเลยจ้าไปเก็บลงน้ำ
โอเคเคลียร์แล้วเคลียร์บนตึกแล้ว ตุ้ม ไอ้นี่จะบักในตึกเว้ยมันไม่รอยิงเลย
เกิดอะไรขึ้นอยู่เนี่ยเกิดขึ้นอยู่เนี่ย
ว่า โอ้โดนซอมบี้ตบ
มันก็ไม่ได้
地下全是，城市里头这地下全是，你看，全吃的。感觉这局好，全。ทีแรกกูคิดว่าพวกเดียวกัน แล้วคุณมึงไปทำอะไรมันรถครับ มึงลงมาสิครับ
จ่าขึ้นมาแล้ว ด้านหลังคนด้านหลังคนหนึ่งคน
เอ๊ะ บ้านบักบ้านบักข้างในบ้านบัก
อุ้ย แตกจัง
แม่งเลย อีกนัดหนึ่งตายแล้วตะกี้ ไม่ทันครับไม่ทัน สู้ไม่ไหวแม่งยิงไปหลายตัวเลยตะกี้ แล้วมันเริ่มแหลก มันคือผมอัดคลิปอยู่มันแหลกหนักเลยเนี่ย ไม่ได้เติมเต็ม ก็เสียใจ เข้าไม่ได้จริงอ่ะเนี่ยเฮ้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 ย เจอผู้คนสร้างแล้วมึงเข้ามามึงบ้าแล้วเหรอ นี่มันแหล่งรวมพลโจรใต้เขาเนี่ย โอเคเข้าได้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  เดี๋ยวเคลียร์เซิร์ฟเลย9คนเนี่ย2 นาทีหมดเซิร์ฟแล้ว ไม่ โอเค ผมชื่ออะไร โอ้โหมึงยิงเนี่ยมันมาก ครับผมก็ต้องมาขอโทษนะตรงนี้ด้วย ที่คลิปเสียงหายไปหน่อยนึง ก็คือหลุด กดผิดไปกดโดนสิริเข้าก็คลิปเสียงก็เลยหายไปหน่อย ก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ ก็ใครดูคลิปนี้เสร็จก็ลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ผมจะได้สร้างคลิปใหม่ๆดีๆกว่านี้อีก เดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่นบ้างแล้วครับ แต่ถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ เดี๋ยว หาแอดเพื่อนที่อยากจะเล่นก็ ใส่ชื่อมาได้ เดี๋ยวแอดไปครับ เดี๋ยวให้รายชื่อเพื่อนไว้ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็รักนะจุบุ